เนี่ยสนุกนะสนุกนะบรรยากาศดีนะ
ใหญ่ นี่
อะไร
เราบอกเขาทุกอย่างแล้วว่าเราแต่งเพลงอะไรมาจากไหนแต่ว่าเพลงซมซานเนี่ยมันไม่มีใครรู้นะว่ามันมาจากไหน ใหญ่ต้องเล่าให้ฟังหน่อย
อาชีพหายแล้วกูจะรู้ไหมเนี่ย
<laughs>
เดี๋ยวก่อน
เล่าให้ฟังตอนที่มึงเห็นกูขึ้นไปเล่น guitar แล้วก็เรา ทำ demo กันสิ
โอเคโอเค <laughs> แม่ นี่คือด้นสดนะแต่ก็ความจำดีนะ ก็ ชุด เพลงซมซานนี่อยู่ในชุด Entertainment นะครับซึ่งเป็นชุดที่เรียกว่า ประสบความสำเร็จมากที่สุดของ LOSO นะครับมากที่สุดยังไงก็คือว่า มีเพลงดังที่เป็นระดับเกรด A ของวงเนี่ยซมซานแม่อะไรก็ยอมอยากเห็นหน้าคุณเรื่องแล้วต่อกันอยู่ในชุดนี้หมดนะครับ แล้วสมัยก่อนเขาขายเป็นม้วนเทปใช่ไหม อัลบั้มนี้ขายได้ 2,200,000 ม้วนในตอนนั้นนะครับ มากที่สุดในวง
ขายเยอะขายเยอะ
rock ของประเทศไทยที่เคยขายมา
นี่ถ้าใครไปดูเว็บของแกรมมี่เขาจะบอกว่า วง LOSO เนี่ยเป็นวงที่ขายดีที่สุดทั้งสองทั้งอันดับหนึ่งและอันดับสองด้วยนะใช่ไหมใหญ่
ใช่ใช่แล้วก็ชุด Rock and Roll นะ ก็คือ
แสดง ไม่โกหกกัน
ใช่ ซึ่งที่มาเนี่ย คือเนื่องจากว่า LOSO เนี่ยเราเป็นวงที่พวกเรานี่ สร้างงานเองทั้งระบบหมายถึงว่าแต่งเพลงเอง เล่นอัดเสียงเองคิดคอนเซปต์ต่างๆทุกอย่างคือทำเองทุกอย่างนะครับก็อยู่ในแค่เสกผมแล้วก็พี่รัฐสมัยนั้นนะแล้วก็ต่อมาก็มีพี่กลาง คือเราทำเองหมดกำหนดทิศทางของงาน เราอยากให้ชุดนี้มัน soft อยากให้ชุดนี้มัน อะไรคือพูดง่ายทำตัวกูของกูอ่ะพูดง่ายแล้วทีนี้เสกก็ ตอนนั้นมันเป็นช่วงที่เขาเรียกว่าฟองสบู่แตกนะปี 41 ชุดแรกเราเป็นแนวเขาเรียกว่าแนว alternative นะครับ จะเป็น rock แบบ เป็นอะไรเขาเรียกว่าแนว grunge แนวอะไรเงี้ยนะแล้วก็ จะแรงหน่อย พอเราออกชุด2เนี่ยแกรมมี่เขากังวลมากตอนนั้นแกรมมี่เขาต้องรู้แผนเนี่ย เฮ้ย วงนี้ดังชุดแรกแล้วมึงจะทำไงต่อว่าพวกมึงเนี่ยเขาก็อยากจะรู้มากเลย พวกผมก็นั่งทำ demo กัน ก็ เดินกูโม้ไง <laughs> ไม่ใช่ นี่เชื่อกันเหรอครับเนี่ย
โอ้โห
ผมแต่งขึ้นมาเองไม่ใช่
ความจำดีมาก
ทีนี้ เป็นงี้
เอาตัดสั้นๆเดี๋ยวมันจะ
นี่ไง
เออ
ยาวไปถึงตี 2จริงนะเนี่ย
ใช่ใช่น่ากูจะยืดเวลาแหละเพลงจะหมดอยู่ละ
<laughs>
โอเคโอเค
ดีๆใช่ไหมฟังพูดอย่างนี้ไม่เบื่อกันนะ
เบื่อป่ะถ้าเบื่อ
เอาไม่เบื่อ
เบื่อไหมครับ
โอเคอ่ะพี่ใหญ่พูดต่อกันพี่ใหญ่พูดต่อ
นี่ เนี่ยถ้าเบื่อเดี๋ยวผมตัดจบได้นะผมอยากโซจูมากเลยตอนเนี้ย
<laughs> พี่ใหญ่นี่
โอเคโอเคเอาต่อนิดนึงครับเพราะว่าอันนี้เป็นตัวสำคัญเป็นเรื่องสำคัญเพราะว่า
อ่ะ
จะได้จริงๆน้องๆนักดนตรีรุ่นใหม่ถ้าเขาฟังอยู่เนี่ยเขาจะได้รู้ว่า จะเห็นภาพว่าพวกพี่ทำไงมาก่อน ก็คือ ผมกับเสกก็คือไปทำอัลบั้มเนี้ยเสกก็เป็นคนที่อ่านหนังสือพิมพ์ไทยก่อนอ่านเยอะรับรู้ข่าวสาร ตอนนั้นมันฟองสบู่แตกไง ทีนี้โทนของเพลงในชุดเนี้ยกับดนตรีเนี่ยก็เลยจะเขาเรียกว่า หลากหลายขึ้น มีแม้กระทั่งเพลงแนวเพลง rock หนักๆก็มีเพลงแนวแบบคันทรี rock ก็มี แล้วก็เพลงแบบเพื่อชีวิตก็มีนะครับในช่วงนี้ก็เพลงแม่อะไรเงี้ยนะครับ ก็คือ พอเราเอา demo ให้เขาฟังเนี่ย ทีมงานเขายังบอกเลยเอ้ย มันทำไม concept ผิดไปไหมอะไรเงี้ยเขาบอกนะ ผมกับเสกก็บอกเฮ้ยมันไม่เกี่ยวเพราะว่ามันเป็นงานที่มาจากหัวใจเราในตอนนั้น ซึ่ง เขาเรียกว่าอะไรถ้าเป็นซื้อหวยก็เรียกว่าเราก็ซื้อเต็มตีนอ่ะถูกเต็มตีน ก็ออกไปก็ดังก็แต่ นะเพลงซมซานเพลงคือปล่อยชุดนี้คือเป็นอัลบั้มเพลงที่ทำ MV ทั้งหมด8เพลงคุณคิดดูแล้วกันมีเพลงอยู่11เพลงอ่ะ ต้องทำ MV ออกมาแบบ มาตลอดเวลาอะไรเงี้ย อะไรนะ
MV เขาไม่ใช่ AV
อ้าวโอ้ผม
AV นั่นเราชอบดูในห้องน้ำ
MV อ๋อยัง ก็ ชุดนี้ออกมาก็คือเพลงก็ทยอยฮิตไปเรื่อยนะโน่นนี่นั่นแล้วก็จะบอกว่า ไอ้เพลงที่เรา เหมือนเพลงแบบธรรมดาเรื่อยๆเอื่อยๆอย่างเพลงซมซานนี่แหละคือเพลงที่ฮิตที่สุดของอัลบั้มนี้นะครับ ความคิดตอนนั้นก็เป็นเพลงแบบเหมือนเสกเขาบอกว่าเพลงจีบสาวธรรมดาอะไรเงี้ย แต่กลายเป็นมันเป็น signature ของ LOSO นะครับ ซึ่ง ชีวิตหนึ่งผมก็รู้สึกภูมิใจที่ว่าเราได้สร้างงานแบบนี้ออกมาเพื่อนๆคงก็รักเพลงนี้เหมือนกันป่ะครับรักอยู่ครับรักไหมครับ
Love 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 love
เป็นความโอเคละมันก็ได้รับความนิยมแต่ว่า ในใจผมก็ยังเวลาได้ยินมันคนเล่นเยอะมากนะเพื่อนนะทุกวันนี้ก็ยังเล่นอยู่เด็กๆก็ยังเล่นอยู่ก็ เพลงกูเพลงกูอะไรเงี้ย แต่ตอนนั้นก็แบบ เสกเขาบอกว่าอ่ะเพลงกูทำเพลงจีบสาวเพลงหนึ่งเว้ยใหญ่นี่แหละซมซาน นะ ก็เป็นที่มาว่าของเพลงนี้นะแล้วเราก็จะเล่นเพลงนี้กันนะเพื่อนโอเค
อ้าวได้เลยเพื่อน นมยานเฮ้ยไม่ใช่ ซมซาน เกิดมาไม่เคยเจอใคร เหมือนเธอ หลับฝันละเมอภาพเธอคอยล้อนทุกคืน หลับลงคราใดอยากนอนไม่ยอมตื่น ก็ทุกค่ำคืนเจอเธอที่ปลายฟ้าไกล ก็ได้แต่เพ้อแต่ฝัน ลมลม เย่ ก็หลงชื่นชมโดยเธอไม่รู้ตัว เจอเธอที่ไรจิตใจเต้นรัว ฉันกลัวฉันกลัวกลัวเธอไม่สนใจ อยากเดินเข้าไปบอกว่ารักเธอ เวลาที่เจอที่เธอส่งยิ้มมา เหมือนดังโลกนี้สดใสขึ้นทันตา ในช่วงเวลาที่ต้องการใคร จะเข้าใจสักคน อยากเดินเข้าไปบอกว่ารักเธอ เธอ เวลาที่เจอที่เธอส่งยิ้มมา เหมือนดังโลกนี้สดใสขึ้นทันตา ในช่วงเวลาที่ต้องการใคร หากเธอมีใจก็บอกกันสักหน่อย อย่าให้ฉันคอยเธออย่างนี้เลย ให้คอยนานนานมันสมสารรู้ไหมเอ่ย ยิ่งเธอทำเฉยฉันเองจะบ้าตาย อยากเดินเข้าไปบอกว่ารักเธอ เธอ เวลาที่เจอที่เธอส่งยิ้มมา เหมือนดังโลกนี้สดใสขึ้นทันตา ในช่วงเวลาที่ต้องการใคร จะเข้าใจสักคน
<laughs>